บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นและโตโยต้าขอเชิญท่านไปเต็มอิ่มและเปี่ยมสุขกับเศรษฐาศิระฉายา และ The Impossibles Live in ขอนแก่น จากวันนั้นถึงวันนี้เพราะมีคุณ ด้วยเพลงไพเราะยอดนิยม ในแบบฉบับของ The Impossibles พร้อมเพลงใหม่ในอัลบั้มล่าสุด ยิ่งใหญ่ด้วยระบบเสียงสมบูรณ์แบบ ชุดเดียวกับการแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงเทพ1ทุ่มตรง 25 พฤษภาคมนี้ที่ขอนแก่นฮอลล์เซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น บัตรราคา 800 1,000 1,200 และ 1,500 บาท ที่ ThaiTicket Major ชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น และโรงภาพยนตร์ EGV Lotus Extra ขอนแก่น สนับสนุนโดย AIS ธนาคารไทยพาณิชย์ ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า LG สายการบินแอร์เอเชีย
เรื่อยๆมาเรียงเรียง
วันที่ 23 อาต้อยก็จะมาทักทายแฟนๆชาวขอนแก่นที่
ครับ
FM 106 ก่อน
ครับเข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าไปถึงก็จะอาเข้าไปที่โน่นก็น่าจะคือไปกี่คนก็จะพาไปนั่งคุยกัน
ค่ะ 23 พฤษภาคม 16-17 นาฬิกาเชิญใกล้ชิดและให้กำลังใจอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา และวง The Impossibles ที่ FM 106 ถนนกลางเมือง เลยหน้าหมู่บ้านการเคหะมา 300 เมตรนะคะ
เมื่อเราจะไปแสดงที่ขอนแก่นทั้งทีเนี่ยเราก็จะเตรียมทีมที่ดีที่สุดที่เราเคยเล่นเมื่อที่พารากอนที่อิมแพคหรือว่าที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับเพื่อให้ท่านดูคอนเสิร์ตที่มีคุณภาพดีที่สุดรับรองว่าจะต้องประทับใจแล้วก็จะไม่ลืมวงไปอีกเลย
ไปตามดวงไม่ห่วงชีวิต แล้วแต่พรหมลิขิต ชีวิตไปตามดวง บางคนดวงดี โชคมีมากมาย บางคนโชคร้ายคล้ายชะตาหลอกลวง